ประชาสัมพันธ์ร้านค้าเรานิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเราก็ได้เข้ามาทำการรู้จักกันเป็นครั้งแรกนะคะสำหรับ ขับ Cruise Thailand นะคะ วันนี้นะคะร้าน TRC ก็มีสิ่งดีๆมามอบให้เยอะแยะเลยนะคะ ก็มีกับบันได แอล อี ดี นะคะ ไฟท้ายนะคะ ก็ให้ทุกท่านได้ ร่วมสนุกกับเกมที่ทางทีมงานเตรียมมานะคะ
ค่ะ วันนี้เรามีอะไรมาบ้างคะพี่จีจี้สำหรับการแจกวันนี้
ค่ะ วันนี้เราก็มี Gift Voucher นะคะ มูลค่า สองพัน บาทนะคะสำหรับซื้อไฟท้าย แอล อี ดี ดำ Cruise สองพันสิบเอ็ด ทรงเกาหลี วี หนึ่ง นะคะ แล้วก็บวกกับไฟหน้า Cruise สองพันสิบเอ็ด Audi R Style นะคะ ก็ท่านใดนะคะ สนใจอยากรับบัตรส่วนลดมูลค่า สองพัน บาทนะคะ สามารถมารับได้ที่น้องๆที่ TRC เลยนะคะ วันนี้เรามีมาให้นะคะ สิบ ท่านเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากเปลี่ยนไฟหน้าไฟท้ายของท่านให้ดูเก๋นะคะ ก็มารับได้เลยนะคะ ได้ค่ะพี่ออกมาเอาตอนนี้ก็ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะท่านไหนสนใจลุกขึ้นมาได้เลยค่ะ
เหลือสิ เหลือห้าใบค่ะ
คือได้เฉพาะงานนี้เท่านั้นนะคะสำหรับคูปอง
เราทำมาให้เพื่อพี่ๆ Cruise Thailand วันนี้เท่านั้นนะคะส่วนลดมูลค่าสองพันบาทนะคะ
อ่ายังเห็นมีคนหนึ่งจะมาจะบอกว่ายังไม่หมดแค่นั้น
ใช่ค่ะ
เรายังมีให้สำหรับผู้ที่ต้องการสนใจที่จะซื้อสินค้าเกี่ยวกับครูซให้
ใครได้รับโบรชัวร์แล้วบ้างคะ ได้รับโบรชัวร์แล้วนะคะ สินค้า Cruise ของเราก็มีให้เลือกนะคะ ก็เข้ามาเลือกชมได้นะคะ ทุกสาขานะคะ
ทั้ง สิบเอ็ด สาขาเลยนะคะ
มีสาขา
เปิดใหม่ไปก็เป็นสาขาพัทยาสำหรับโซนต่างจังหวัดก็จะมีจอหอแล้วก็ในส่วนของปริมณฑลและกรุงเทพก็มีรังสิต ปทุมวันแล้วก็บางนาค่ะ
ค่ะ เชียงกงบางนาก็ไปได้นะคะ มีสามสาขาเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ เรายังไม่หมดนะคะ เรามี
บัตร คูปองส่วนลดค่าติดตั้งมูลค่า ห้าร้อย บาท คือซื้อสินค้าสำหรับคูด แล้วมีค่าติดตั้งลดทันทีเลยสำหรับค่าติดตั้ง
ห้าร้อยบาท สนใจไหมคะ
สนใจไหมเอ่ย ท่านไหนที่พลาดจากสองพันนะคะ
อย่างเช่น อย่างเช่น อย่างเช่นนะคะ อ่ะ อันนี้ อันนี้เดี๋ยวขอบอกก่อน ก่อนที่จะวิ่งมาหนูขอบอกก่อน ใช่ห้ามซัก คือพี่ได้บัตร อ่า ซื้อไฟหน้าไฟท้ายไปแล้ว แล้วเอาอันนี้ไปลดค่าติดตั้งอีก ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้
ไม่ได้เพราะตัวบัตรเพราะตัวบัตร สองพัน เนี่ย ฟรีค่าติดตั้งอยู่แล้ว
ใช่ค่ะใช่
สำหรับตรงนี้คนที่พลาด สองพัน ค่ะ ที่ให้
คนที่พลาด สองพัน บาท สนใจไหมคะส่วนลดห้าร้อยบาท
มีใครสนใจไหม
สนใจออกมารับได้เลยนะคะสิบท่านเท่านั้นนะคะสิบท่านเท่านั้น
ยัง สิบท่านเท่านั้นค่ะ สี่ใบ
เหลืออีกสี่ใบค่ะ
ค่ะ ต้องบอกว่าบัตรเนี่ยมีอายุ
คุ้นๆนะ คุ้นๆนะ
ตัดสินใจไม่ได้ก็มารับไปก่อนได้นะคะบัตรมีอายุหนึ่งเดือนค่ะสามารถเอาไปใช้ได้
ใช่ค่ะ
มีระยะเวลาการตัดสินใจนะคะ
เหลือใบสุดท้ายแล้วค่ะ ว้าว สะดุดความสวยหนูหรือเปล่า เล่นเองค่ะเล่นเอง
แฟนเขามาหรือเปล่าคะ
ค่ะก็อยากให้พี่ๆทุกท่านนะคะได้เลือกซื้อสินค้าที่ร้านเรารับไว้เป็นพิจารณาในดวงใจด้วยนะคะเรามีให้เลือกสรรมากมายเลยนะคะแวะไปหาน้องๆได้นะคะมีน้องๆสาวสวยพนักงานขายสวยทั้งนั้นเลยค่ะแวะไปได้นะคะส่วนหนุ่มหล่อเราก็มีนะคะน่ากินทั้งนั้นก็มีค่ะแวะได้เลยนะคะที่ TRC ทุกสาขาสิบเอ็ดสาขานะคะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ